เกษียณรีวิววันนี้จะพาไปกินหมูแดงอบเตาถ่านโบราณ ลุงโอใจดีชอบให้ชิมก่อนซื้อ
ลุงโออายุเหรอ70เขาเรียกลุงโอใจดีเรียกชื่อผมเพราะผมชอบให้กินให้ชิมให้ <laughs> มันอร่อยเราถึงอยากให้กินมีหมูแดงหมูกรอบขีดละ60กุนเชียงเส้นละ35ซี่โครงเขาหยกขีดละ70หมูมา100 โลก็หมด100 โลลุงจะเรียกเป็นไม้ไม้หนึ่งก็แถวหนึ่งวันละกี่ไม้วันละ3ไม้2ไม้วันละ8ไม้แล้วแต่สูตรนี้มันเป็นสูตรของผมคิดขึ้นมาเองนะอบน้ำผึ้งนะกินเล่นๆกินเปล่าๆผัดอบยำได้หมดเคยขายนี่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงว่าเขามาถึงก็บอกมีแค่เนี่ยกูเอาหมดเพราะมาครั้งที่4ยังไม่ได้กินอย่างเงี้ยอ้าวก็ต้องขอเบอร์แล้วโทรสั่งแล้วโทษผมไม่ได้นะนี่ขนาด3ถังนะเดิมถังเดิม2ถังคนเราเนี่ยนะมันต้องทำยิ่งทำยิ่งขยับมันยิ่งแข็งแรงขอให้ได้ทำคำว่าเหนื่อยไม่มีมาที่นี่ที่เดียวผมไม่มีสาขาตลาดตรอกหม้ออยู่ระหว่างวัดสุทัศน์กับกระทรวงมหาดไทยบ้านเลขที่30ประตูสีฟ้านะประตูสีฟ้านะระวังคนแอบอ้างด้วยมีประจำ6 โมงถึง9 โมงเนี่ย